ขณะที่ข้ามไปดูที่บรรยากาศของการแข่งขันรถฟอร์มูล่าวันนะครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นครับปรากฏว่าทีม เรดบูลล์ เรซซิ่งนั้นก็แสดงความอาลัยถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยการติดหมายเลข 9 ที่หน้าจมูกรถครับ นี่คือภาพนะครับของทางด้าน 2 นักขับทีม เรดบูลล์ เรซซิ่ง ครับก็คือแดเนียล ริคิอาโดและแม็กเฟอร์สเตฟเฟนครับเป็น 2 นักซิ่งประจำทีม เรดบูลล์ เรซซิ่ง นะครับซึ่งก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ของทีมเป็นภาษาไทยนะครับว่าร่วมน้อมเกล้าถวายอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับพร้อมกับมีหมายเลข 9 ไทยที่ติดบริเวณจมูกรถของทีม เรดบูลล์ เรซซิ่ง อีกด้วยครับ โดยเมื่อปี 2010 ครับทีม Red Bull เคยนำรถ RB6 ครับมาเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ประทับชั้น 16 นะครับอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชพระองค์นั้นก็ลงมาทอดพระเนตรที่ชั้นล่างนะครับหลังจากนั้นตรงนั้นก็คือเพิ่งจะคว้าแชมป์โลกมาหมาดของเซบาสเตียนเวทเทลครับนักขับของทีม Red Bull ในตอนนั้นนะครับโดยท่านนั้นก็คือสนพระทัยเป็นอย่างยิ่งรวมทั้งมีมาร์ก เว็บเบอร์นักขับของทีม Red Bull ใช้เวลาในการถวายข้อมูลประมาณ 1 ชั่วโมงเต็มก่อนนำรถมาลงขับที่ถนนราชดำเนินในงาน Street of King ในวันต่อมาครับ ผลการแข่งขัน F1 ครับสนาม 17 ของฤดูกาล 2016 เมื่อวานนี้เป็นการแข่งขันของรอบจัด grid start ในรายการ US Grand Prix ครับปรากฏว่าลูอิส แฮมิลตันนักขับจาก Mercedes AMG คว้า pole ไปครองครับด้วยเวลาดีสุด 1 นาที 34.999 วินาทีครับอันดับ 2 เป็นของเพื่อนร่วมทีม Mercedes ก็คือนิโก้ รอสเบิร์กเวลา 1 นาที 35.215 วินาทีครับอันดับ 3 อันดับ 4 เป็นของ 2 นักขับจากทีม Red Bull Racing ก็คือแดเนียล ริคิอาโดและแม็กเฟอร์สเตฟเฟนที่อยู่ในภาพนิ่งไปเมื่อช่วงต้นนะครับที่บอกว่ามีการถ่ายรูปกับรถที่ติดหมายเลข 9 ไทยที่บริเวณหน้ารถเพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยครับ